เตือนเขื่อนจิงหงของจีน ปล่อยระดับน้ำเพิ่มขึ้น กอนช.เตือน 8 จังหวัดริมโขง รับมือปริมาณน้ำสูง 22-29 เมษายนนี้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ เรามีคำเตือนออกมาจากกอนช.แจ้งเตือนปริมาณน้ำโขงสูงขึ้น ประชาชนใน 8 จังหวัดเฝ้าระวังจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เมื่อวันที่ 21 เมษายน กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือกอนช.ออกประกาศฉบับที่ 9/2565 เรื่องแจ้งเตือนระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ด้วยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ได้ติดตามสถานการณ์แม่น้ำโขงพบว่าระดับน้ำที่สถานีเขื่อนจิงหงประเทศจีน เพิ่มขึ้นสะสมอย่างต่อเนื่องจากวันที่ 18 ถึง 21 เมษายน 2565 ประมาณ 2 เมตร หรืออัตราการระบายน้ำสะสม 1,590 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เนื่องมาจากการระบายน้ำเพิ่มขึ้นและมีฝนตกบริเวณท้ายเขื่อน กอนช.ได้ประเมินระดับน้ำในแม่น้ำโขงจากสถานการณ์ดังกล่าวคาดการณ์ว่า ระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงวันที่ 22-29 เมษายน 2565 ดังนี้ 1. ช่วงเหนือเขื่อนไซยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บริเวณสถานีเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมระดับน้ำเพิ่มขึ้นสะสมในช่วงเวลาดังกล่าวประมาณ 1.90 ถึง 2 เมตร 2. ช่วงท้ายเขื่อนไซยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บริเวณตั้งแต่สถานีเชียงคานจังหวัดเลย ลงมาถึงสถานีโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมากกว่า 50 เซนติเมตร โดยขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนไซยบุรี กอนช.ขอให้จังหวัดบริเวณริมแม่น้ำโขงโปรดประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงและแจ้งเตือนให้กับประชาชนที่สัญจรทางน้ำและประกอบกิจกรรมในบริเวณแม่น้ำโขงรวมทั้งผู้ที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขง 8 จังหวัดได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและเตรียมการเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากกอนช.และมติชนออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นการประกาศเตือนจากกอนช.ถึง 8 จังหวัดริมแม่น้ำโขงซึ่งจะมีการเพิ่มปริมาณของน้ำในแม่น้ำโขงในวันที่ 22 ถึง 29 เมษายนนี้จึงแจ้งเตือนมายังประชาชนใน 8 จังหวัดนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ